จังหวัดปทุมธานี ประชาชนเข้าแถวยาวซื้อทุเรียนลูกละ 40 บาท ตลาดรังสิตในงาน Thai Fruit Festival 2025 ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ศูนย์ AFC ร่วมมือกับกรมการค้าภายใน DIT กระทรวงพาณิชย์ สมาคมตลาดสดไทย และตลาดรังสิตจัดงาน Thai Fruit Festival 2025 ณ ตลาดรังสิต เพื่อส่งเสริมการรณรงค์การบริโภคผลไม้ไทยคุณภาพเยี่ยมจากเกษตรกรทั่วประเทศ โดยมีเป้าหมายในการกระตุ้นเศรษฐกิจและสนับสนุนผลผลิตของไทยให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายอย่างยิ่งขึ้นไป บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความคึกคักประชาชนผู้บริโภคจำนวนมากหลั่งไหลมาร่วมงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อสัมผัสประสบการณ์การเลือกซื้อผลไม้สดใหม่ส่งตรงจากสวน พร้อมกิจกรรมไฮไลท์สุดพิเศษที่เรียกเสียงฮือฮาได้อย่างล้นหลามนั่นก็คือ โปรนาทีทองทุเรียนลูกละ 40 บาท ซึ่งจัดขึ้นถึง 2 รอบ โดยในแต่ละรอบมีการจำหน่ายทุเรียนคุณภาพดีจำนวน 150 ลูกรวมทั้งสิ้น 300 ลูก สร้างความตื่นเต้นและรอยยิ้มให้กับผู้ที่รอคอยคิวอย่างใจจดใจจ่อ นอกจากทุเรียนราคาพิเศษแล้ว ผู้คนเข้าร่วมงานยังได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมด้วยการแจกฟรีคูปองลด 50 บาท สำหรับใช้ซื้อผลไม้ทุกชนิดภายในงานตลาดรังสิต โดยไม่มีกำหนดขั้นต่ำในการซื้อ จำกัดสิทธิ์ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์ เพื่อกระจายโอกาสให้ผู้บริโภคได้ลิ้มลองความอร่อยของผลไม้ไทยหลากหลายชนิด กิจกรรม Thai Fruit Festival 2025 ในครั้งนี้ไม่มีเพียงแต่ช่วยกระตุ้นยอดขายผลไม้ไทย แต่ยังเป็นการสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าและคุณภาพของผลผลิตทางการเกษตรของไทย การตอบรับอย่างล้นหลามจากประชาชนในพื้นที่ในวันนี้ ตอกย้ำถึงความสำเร็จของการจัดงานและความนิยมในผลไม้ไทยที่ยังคงครองใจผู้บริโภคเสมอมา สมเกียรติ ทรัพย์เฉลิมข่าวภาพจังหวัดปทุมธานี PP NEWS THAILAND รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร
จังหวัดสุรินทร์
098-389-4577 หรือโทร
วันที่ 12 มิถุนายน 2568 ที่อำเภอพนมดงรัก
099-349-6888
นายเอกอนันต์
ไอดีไลน์ต้น ton0648370198
ศรีอินทร์ นายอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และนายไพศาล วุฒิลานนท์ ผู้ตรวจการกระทรวงศึกษาธิการ
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 3.5 ตารางวา
ภาคอีสาน มอบสิ่งของและ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
พร้อมมาตรวจให้ขวัญกำลังใจ
ติดกับหมู่บ้านจัดสรร
ที่ปราสาทตาเมือนธม
ที่ดินอยู่ตรงข้าม
พร้อมด้วยรองศึกษาธิการภาค
น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอนเสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน
13 นายสัมมนาการบุญเรืองและคณะ ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและติดตาม
ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา
เตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัย
สนใจโทร
ตามแผนเผชิญเหตุกรณีความไม่สงบ
098-389-4577 หรือ
ชายแดนไทยกัมพูชา ของโรงเรียนที่ตั้งอยู่ตามแนวตะเข็บ
099-349-6888
ชายแดนไทยกัมพูชา
ID Line ต้น 0648370198
ขอขอบคุณภาพข่าวทีมข่าวภูมิภาค PP News Thailand
สวัสดีครับขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่
รายงาน
102 ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ CP ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต 500 เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ 1,300,000 บาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ LINE ID ต้น 0648370198 ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด 19.5 ตารางวา ราคาประเมิน 6,500 บาท ต้องการขายในราคา 400,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ID Line TON 0648370198 ขายที่ดินด่วนจำนวน 46 ไร่ติดถนนเส้น 24 สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ 1 ล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร 098-389-4577 099-349-6888 ID Line TON0648370198
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย 3 ชั้น ขนาด 428 ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ 200 คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน 16 ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง 13 ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า 3% สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือ Line ID ต้น 0648370198 มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม
ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ขายเหมาในราคา 5,900,000 บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 หรือ ID Line TON0643870198
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด 12 ไร่ 1 งาน 60 ตารางวา เสนอขายไร่ละ 6,500,000 บาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร 098-389-4577 หรือโทร 099-349-6888 ไอดีไลน์ ต้น TON 0648370198
ขายที่ดินด่วนขนาด 9 ไร่ 3 งาน 35 ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา 45 ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 ID Line ต้น 0648370198 ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน 5 ไร่ 3 งาน 56 ตารางวา ขายเหมาในราคา 5,900,000 บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร 098-389-4577 หรือ 099-349-6888 หรือ ID Line TON0643870198